จบรอบแบ่งกลุ่ม ลูกยางสาวไทย แพ้ไต้หวัน หนึ่งถึงสาม เซตศึก VTV Cup สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV Cup สองพันยี่สิบห้า VTV Cup สองพันยี่สิบห้า รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม บี ทีมชาติไทย ยูลบยี่สิบเอ็ด ปีพบกับไต้หวันที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม เมื่อวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซตแรก นักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายออกนำได้ก่อนแต่มาพลาดโดนแซงในช่วงท้ายทำให้พ่ายไป ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก อย่างไรก็ตามในเซตสองทีมไทย แก้เกมมาได้ดีก่อนเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ทำให้ตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง เซต เซตสาม สาวไต้หวัน เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำ สองถึงหนึ่ง เซตก่อน ที่ในเซตสี่ สาวไทย จะเริ่มเกมได้ดีออกนำก่อนแต่ก็มาโดนแซงในช่วงท้ายอีก ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ทำให้แพ้ไป หนึ่งถึงสาม เซต ทำให้จบรอบแบ่งกลุ่มหลังผ่าน สาม นัด นักตบลูกยางสาวไทย มีผลงานชนะ หนึ่ง และแพ้ สอง มี สี่ คะแนน